นี่เราก็จะมาทำสลามกินได้อีกแล้ว จากวุ้นมะพร้าวนี่นะคะ
ใช้น้ำมะพร้าวดีกว่า
เมจิกฟาร์ม เนาะ นี่กำลัง นี่คือส่วนผสม
ใส่หมดเลยไหม
มี น้ำมะพร้าว แล้วก็แป้งมันสำปะหลังตาอะไรก็ได้ แล้วก็ที่คนแล้วก็ถ้วย โอ้โห ใส่หมดเลยเหรอ มีวุ้นด้วยนะ น้ำมะพร้าว
มาอันนี้ใส่สัก2 ช้อนก็พอเนาะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะทำให้คุณไง อันนี้ยังไม่ถึง
เมื่อกี้เมื่อวานทำอะไรนะสลามกินได้สูตรสตรอเบอรี่อ่ะใสมากลิ้นจี่
ลิ้นจี่ลิ้นจี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงอีกนะคะ
อร่อยมากยังมีขวดมันอยู่เลย อุ้ยสลามติดหัว นี่เอง สุดคุ้ม ยังเหลืออยู่เลย
นี่นะคะเราก็คนให้มันไม่เป็นก้อนแล้วนะ ใช้ไฟเท่าไหร่อะ
ใช้ไฟปานกลาง2 นาที
ไฟแรงปานกลาง
ไฟแรงปานกลาง
นี่ใส่อีกนิดนึงมันน้อยเกินไป เพราะว่าเราใส่นะ
มีวุ้นนะไอที่มันเป็นเกล็ดๆนะมันไม่ใช่แป้งนะแป้งละลายไปแล้วมีแต่วุ้น
วุ้นมะพร้าวอร่อยนะคะ น้ำมะพร้าวรสเป็นรสเป็นยี่ห้ออะไรเอ่ย
ยี่ห้อเมจิกฟาร์ม
เมจิ ฟาร์ม นี่นะคะที่เห็นเป็นเกล็ดๆนี้มันคือ
วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว โอเคโอ้โหหก
เปิดเลย โอ้โห
มันจะน่ากิน
โอ้โหเลข6ขยับเข้าไป
นิดนึง
แล้ว ปิดนะคะ
สัก1-2 นาทีค่ะ สต็อปก่อนแป๊บนึง
นี่นะคะ
สัก1 นาทีครึ่งวิ เดี๋ยวมาดูตอนมัน
เป็นสลามกันเลยตอนนี้นะคะซูมเข้าไปใกล้ๆซูมเข้าไปอีกโอ้เห็นเนื้อข้างในเลยมาดูตอนเสร็จกันเลยเปิดออกมา
อัลลาตะละ
ร้อน
เย้
เย้ เป็นไหม
ไม่เป็น
น้ำ
ยังไม่เป็นเท่านะคะเพราะเดี๋ยวเราก็อันนั้นอีกต่อ เราเอาออกมา
เอาเข้าไมโครเวฟ
เอามาคนก่อนนะคะ มันเริ่มจับไปก้อนข้างล่างเลยอะ
อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงไม่เป็นแป๊บนึงนะ เนี่ยมันออกแล้วก็ มันเข้าไปเกินอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง สาเหตุที่มันไม่เป็นอาจจะเป็นเพราะ
นี่เราใส่แป้งเพิ่มแล้วนะคะเราคนกัน
แล้วก็คนแล้วเราก็จะใส่
ไมโครเวฟต่อ
2 นาที
โอ้โหงานนี้
งานนี้
อิ่มแน่อิ่มกับสลาม
2 นาทีรอเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ดูหน้าตาออก
เหมือนไม่เป็นอีกแล้วอ่ะเหมือนไม่เป็น
เอาออกมา อุ้ยน้ำมันอยู่ตรงกลางอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไร
แต่ตรงริมริมมันนี่อุ้ยตรงริมริมมันเป็นสลามแล้วนี่
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
เราก็เอาเข้าอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราคนก่อน
อีกสักหนึ่งนาที
ตรงกลางมันไม่เป็นนะมันเป็นน้ำอะแต่ริมริมมันนี่โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เป็นแล้วพอแล้ว
ไปตรงกลางก่อน
ไป
เหมือนสลามโฟมเลยค่ะ
เปิดไฟ สัก5 นาที
ไม่กิน
ฮ่า
กลิ่นหอมมาก หอมมาก
คนทั้งหมดของเราก็มี4คนด้วยกัน
กลิ่นหอมอ่ะ
แท็บเล็ตแท็บเล็ตแท็บเล็ต
หอมมากมาก
โชว์แท็บเล็ตโชว์แท็บเล็ต ไปไปไปอย่าอย่าอย่า
หอม
ไปไปไป
เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอีกนิดนึงเนาะเพราะมันเริ่ม
โอ้ยร้อน
กลิ่นหอมเนาะ
มันไม่ค่อยเว้ย
หอมวุ้นมะพร้าวมากเลย
มีวุ้นมะพร้าวด้วยโอ้ยอะไรเนี่ยมันไม่ใช่วุ้นแล้วมั้งเนี่ย
แป้ง
แป้ง
แป้งอ๋อบักอ๋อ
อร่อยไหม
เรากิน เอาข้าวอีกนิดนึงไหมเนาะ
มันเหลวเกินไปอ่ะ
โอเคเราไปข้าวอีกนิดนึงนะคะมันเหลวอยู่
หลังจากที่เราเอาเข้าไมโครเวฟเสร็จแล้ว
เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นต่อนะคะมันร้อนเกินไป
ก็หน้าตาก็ อย่าแช่ช่องฟิตนะให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา
ตอนนี้คนถ่ายกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ มาแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เข้าไปต่อ เอาล็อกแล้ว